เห็ดก่อค่ะ นี่อีกดอกหนึง ชุดแรกแหกมันเนาะค่ะ เห็ดก่อ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ วันนี้สาวแพรวกับพาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดคือเก่าละค่ะ เขาเขามาเขาก็ได้เห็ดก่อสองดอกแล้วนะคะ มื้อนี้คนกะหลายคือเก่าค่ะ ดีบ่ดีกะหลายก็คู่มือนะคะบ่ได้ท้ายรถให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ เพราะว่าสาวแพรวท้ายรถมาเนี่ยกะหลายมือแล้วย่านพี่น้องเบื่อนะคะ เอ้า กะไปรุ่นซอยกันค่ะว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานเนาะมื้อเนี่ย ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังหรือบ่หมานเนาะค่ะบางแน่ห้อยเพิ่นเคลียร์พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แตกไปเบิดแล้วค่ะ เฮาก็เล่มไปเรื่อยๆเนาะ ไปจ้า นี่จ้าดอกนึง ค่ะอีกดอกนึงเหลือตาเพิ่นเนาะค่ะ เห็ดก่ออีกดอกนึงค่ะ อืม ขามันอยู่ข้างไหนเนาะ เห็ดหน้าเขียวค่ะ อืมหลุดมือ ก็อีกแล้วค่ะ จุ่มนึง บ่ได้ปาดขายากนะคะ หักออกมามันบ่มีขี้ดินเลย ตะไคร้ดอกนึงค่ะ พอละค่ะพี่น้อง คุณนะคะ อืม ยางบักงามเลยนะคะ นี่ นี่อีกสองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆก็มีค่ะ เอาไปค่ะไปเก็บแล้วกันที่นี่ อืมพี่น้อง งามคักค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ มันเกิดซ้อนกัน ดอกนี่มันล่ม เกิดล่มนะคะ ขี้ดินนะคะ พี่น้อง เมื่อวานเราบ่เห็นค่ะหมู่เมื่อวานนี่แหละ นี่ ดู โอ้ยังบ่ทันได้เฒ่าเด้ค่ะนี่ อืม เต็มกระตาค่ะค่ะ เห็ดถ่านค่ะ ถ้าเก็บเห็ดถ่านยามใดนี่มือดำตลอดเลยเนาะค่ะ ก็ต้องใส่มือลูบออกละค่ะบ่ลูบออกกระดำแห้งละเห็ดเฮา นี่ค่ะ กำลังเป็นเหรียญ นะพี่น้อง ป้าเป็นพัมไหมเนาะค่ะ ปกไว้ มีอีกสองดอกง่ายๆค่ะ เกือบแม่นบ่ลงมาเบิ่งจุ่มนี่เนาะค่ะนี่ โอ้ยแตก ถึกมีดป่ะ เห็นบ่ค่ะถือดอกนี่ซ้ำเสียบไปหัน มันบ่เห็น เห็ดนาแลค่ะ หน้าแร่หน้าดำ นี่บ่ได้ขามันซ้ำค่ะ เห็ดก่อค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ค่ะ จงไว้ให้ดอกหนึ่งอยู่เนาะค่ะ แดดมันเหลี่ยมตามันก็เลยหายากค่ะ เห็ดก่ออีกแล้วค่ะ หมองละดอกสองดอกไปเรื่อยๆนะคะ เห็ดก่อค่ะ เห็ดก่อกำลังเกิดนะคะเนี่ย กำลังอันนี้ นี่ค่ะ เห็ดนาแลเนาะพี่น้อง เห็ดก่อค่ะ เห็ดก่อหน่อย ดอกนี้เอาได้บ่เนาะบ่ได้ดอกค่ะนี่ ดอกนี้เอาได้อยู่ เห็ดก่อบางเนาะค่ะนี่ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่ง เห็ดก่อดอกหนึ่งค่ะ เห็ดนาแลค่ะ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ความหมานของเฮามื้อนี้ก็ได้ ความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าละค่ะ ข้างล่างก็สิเป็นเห็ดก่อเห็ดหน้าขาวเห็ดผึ้งนกยูงเนาะค่ะ ข้างเทิงก็เป็นเห็ดรวมคือกันละค่ะ มื้อนี้เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องก็ถือว่าเกือบเต็มกระตายอยู่นะคะ นี่บ่เต็มก็เหลือหน่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็พอไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ